ต่อมาก็จะพาท่านผู้ชมไปชม ประวัติ การต่อสู้ของหลาน คนหนึ่งซึ่งพิการเมื่อสิบกว่าปีแล้ว แต่ก็ไม่เคยที่จะย่อท้อกับความพิการโชคชะตาชีวิตแต่ประการใดตรงกันข้ามกลับ เพิ่มความมุมานะ ต่อสู้จนตอนนี้มีธุรกิจ ขายต้นไม้บนอินเทอร์เน็ตนะ วันนี้ก็อยากจะนำคำกลอนพร้อมด้วยประวัติแห่งการต่อสู้จนเป็น โรคไตมาฝากท่านผู้ชม ธุรกิจหลานพิการวังสามหมอไม่ย่อท้อต่อชะตาพาพลิกผัน ถึงพิการครึ่งตัวไม่กลัวมันยังด้นดั้นกัดฟันสู้อยู่พอเพียง ด้วยความที่หลานชายคนนี้ดิ้นรนต่อสู้ไม่ยอมแพ้กับสภาพความพิการ ทนลำบากกัดฟันทำงานกับกิจการต้นไม้ นั่งด้วยความที่นั่งทำงานบนรถเข็นอย่างต่อเนื่องยาวนาน เลยเกิดเป็นโรคไต โรคภายใน เรียกว่าโรคไตซ้ำซ้อนถึงขนาดปัสสาวะเป็นเลือด ตอนแรกไม่ได้ไปตรวจ แต่พอไปตรวจก็พบว่าอาการไตเริ่มกำเริบหนักแล้ว และสิ้นเดือนนี้หมอนัดให้ไปทำการผ่าตัดรักษา ซึ่งหมอบอกว่ามีวิธีเดียวทางเดียวเท่านั้น โอกาสนี้ก็เลยโพสต์เพื่อให้กำลังใจหลานคนนี้ที่ถึงตัวจะลำบากพิการแต่ก็ยังดูแลพ่อแม่และครอบครัวตลอดถึงยาย อย่างต่อเนื่องไม่เคยทำตัวให้เป็นภาระ การผ่าตัดในครั้งนี้ก็ขอให้หลานจงรอดปลอดภัย นี่ก็เป็น เว็บไซต์ของหลานคนนี้นะหลานคนนี้ชื่อว่าหลานออสนะ ตอนนี้อยู่วังสามหมอทำธุรกิจขายต้นไม้ใครสนใจก็ขอเชิญได้ตาม ที่อยู่หรือว่าเบอร์โทรนี้แล้วก็ธนาคาร นี้ ก็ขอ จบในการชีวประวัติของเด็กต่อสู้